ถ้าสมมุติว่าการกู้เงินนะคะมันทำให้ประเทศชาติเสียหายครั้งที่แล้วทำไมคุณไม่จัดการทำไมคุณไม่พูด และนี่เขาก็บอกแล้วคุณสมคิดนะคะคุณสมคิดอุบลหรือสมคิดเชื้อคงเนี่ย นะคะ แกเป็นสสอุบล สมัยนี้แกสอบตกแต่ก็ได้เข้ามาทำงานบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจน ที่เขาไม่อยากพูดเพราะอะไร พูดแล้วก็นำไปบิดเบือนกัน มีพรรคการเมืองที่ทำนโยบายขึ้นมาดิฉันบอกว่าเขาจะไปซี้ซั้วทำได้ยังไง แล้วยิ่งเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วว่าถูกจ้อง นะคะถูกจ้องถูกจับตาทุกฝีก้าวเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาคิดเนี่ย นะคะดิฉันบอกว่าอะไรที่พรรคเพื่อไทยคิด โดยเฉพาะดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันคือข้าวสารเสกหรือไง พูดออกมาทีไรนะเหมือนซัดข้าวสารเสกใส่สัมภเวสีคือพวกมึงเป็นสัมภเวสีแล้วมึงดิ้นเพื่ออะไร เห็นใจคนจนเขาบ้าง ถึงเดือนเขาไม่ได้มีเงินนะคะหลักหมื่นหลักแสนเงินเดือนเขาไม่ได้มาอย่างนั้นบางคนในชีวิตยังไม่เคยจับเงิน 10,000 บาทเลย พูดง่ายๆว่าไม่ได้เป็นเงินที่แจกให้ประชาชนเหมือนกับประชาชนอดอยากปากแห้งนะต้องแจกให้เขาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งหรือไปทำข้าวกล่องแจกประทังชีวิตไปวันวันหนึ่ง ที่เขาให้เยอะขนาดนี้เพราะต้องการให้มีการต่อยอดและถึงคุณไม่ได้เอาไปต่อยอดอะไร แค่คุณใช้เงินตัวนี้นะคะคุณไปตรงไหนคุณใช้ตรงนั้นตรงนั้นก็มีการซื้อขาย แล้วก็จะมีการเสียภาษีหรือที่เขาเรียกกันว่าแวตหรือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง และไอ้พวกที่มันไม่เข้าใจอยู่ทุกวันเนี่ยระดับเป็นด็อกเตอร์ระดับเป็นศาสตราจารย์ระดับเป็นโอ้โหจบปริญญาไม่รู้กี่ใบเป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นนักการเงินนะคะที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้างอยู่แต่ในห้องแอร์เคยมาเดินตลาดนัดไหม นะคะมึงเคยเห็นคนจนๆเนี่ยนะที่เขาซื้อหมูปิ้งไม้เดียวแต่ซื้อข้าวเหนียว4ห่อมึงเคยเห็นไหม ถ้ามึงเคยเห็นมึงจะได้รู้ว่าเงินเนี่ยนะคะที่เขาต้องการเนี่ยเพราะเขาไม่ต้องการมีชีวิตแบบนี้อีกแล้ว เขาต้องการได้เงินแล้วไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น แล้วมีรัฐบาลไหนที่ทำแบบนี้มันต้องสรรเสริญค่ะมึงไม่ใช่ไปด่าเขา แล้วสุดท้ายไอ้พวกที่อย่างเช่นไอ้คังคกเนี่ยออกมาพูด นะบอกว่าถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดมันเสียหายยินดีจะให้ยึดทรัพย์ไหม ดิฉันถามมันตรงๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันสำเร็จมึงมีทรัพย์ให้เขายึดไหมไอ้คังคก มึงจะบ้าเหรอ มึงเป็นหาอะไร มึงขัดขวางทำไมอ่ะกับสิ่งที่ประชาชนจะได้รับอ่ะเขาไม่ได้รับอะไรต่ออะไรมา8 ปีเต็มๆนะคะจะคัดค้านหรืออะไรเนี่ยไม่ว่าเป็นห่วงเป็นใยไม่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องติติงกันเลยแต่ประเภทที่แบบว่าไปยื่นศาลเพื่อให้ยกเลิกในเจตนาของมึงคือต้องการล้มอ่ะ มึงไม่ได้ออกมาแบบเขาเรียกอะไรนะสั่งสอน มึงไม่ได้ออกมาแบบว่าหวังดีเสนอแนวทางนู่นนี่นั่น แต่นี่คือมึงออกมาคือบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะทำเพราะมันจะเกิดภาวะละนู่นนี่นั่นแล้วรัฐบาลที่ผ่านมาทุกรัฐบาลแม่งโคตรเทพโคตรดีไม่เคยทำให้พวกกูมีภาระหรือที่ทุกวันนี้ที่ใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งใช้ดอกเบี้ยโครงการนู่นนี่นั่นที่พวกมึงทำที่หายขายตัว ไอ้ประเภทที่แบบว่าเสียค่าโง่ทรัพย์ค่าโง่ซ้อนนะค่าโง่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนของพวกมึงเนี่ยใครจ่าย พวกนักวิชาเกินมันควักกระเป๋าจ่ายคนเดียวเหรอ พวกกูก็จ่ายค่ะทุกคนเนี่ยก็พูดง่ายว่าเป็นประชาชน นะคะ มันก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ แล้วจะทำยังไงอยากถามว่ามึงอยากได้รัฐบาลให้เขามาทำอะไร แล้วถ้าเผื่อว่าประเทศมันวิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างนี้ซึ่งดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยนะคะมันมีหลายหลายประเทศเขาก็เผชิญวิกฤตแบบนี้แต่เขาจะรอดไปได้ด้วยการบริหารของรัฐบาลที่เก่งฉลาดมีวิสัยทัศน์และกล้าชนกล้าที่จะให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา วันนี้มีแต่คนพูดบอกว่าถ้าสมมุติว่าโครงการนี้นะทำให้มันล่มจมนู่นนี่นั่นมึงต้องบอกอย่างเดียวเลยค่ะว่า ถ้าอยากจะเห็นว่าโครงการนี้ตกลงนะคะ บวกหรือลบถูกหรือผิดมึงต้องให้เขาอยู่4 ปีเอาไหม อย่าทำให้เกิดทางตันอะไรให้รัฐบาลต้องคว่ำกลางคันเอาไหม อย่ามามีการทำให้รัฐบาลเนี่ยนะคะต้องหยุดหรือยุติหรือยุบสภากลางคันเอาไหม นะคะ คือผู้ว่าแบงค์ชาติก็ดูแลการเงินแน่นอนต้องเป็นห่วง แต่รัฐบาลต้องดูแลประชาชนเว้ยควาย มึงดูแต่ธนาคารมึงดูแต่การเงิน มึงเคยมาเห็นความเป็นอยู่ของประชาชนไหมวันนี้น้ำท่วมถ้าสมมุติว่าไม่มีรัฐบาลจะเอาความช่วยเหลืออะไรไปทันท่วงทีใครจะเบิกงบใครจะอะไรนู่นนี่นั่น งบกลางมันหายไปไหนหมด 7-8 ปีมานี่งบกลางเหลืออยู่เท่าไหร่มีใครรู้บ้างอย่างนี้พวกมึงไม่ไปถามอย่างนี้พวกมึงไม่สงสัย นะคะ คือถ้าสมมุติว่าจะมีใครมาบอกว่าดิฉันเชียร์เพื่อไทยเอ้ากูเคยปฏิเสธหรือว่าไม่ได้เชียร์ ก็เราเป็นคนที่เลือกเพื่อไทยขึ้นมาแล้วเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะต้องไปเสียอกเสียใจอะไรก็ต้องดีใจสิ พรรคการเมืองนะคะมันก็เหมือนกับกีฬาแข่งกีฬากันเนี่ย เมื่อทีมที่เราเชียร์มันชนะเฮ้ยเราก็ต้องเฮดิจะร้องไห้หาพ่อมึง นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าใครก็ตามที่วันนี้นะคะออกมาคัดค้านเนี่ยไม่ได้ว่าอะไร รักประเทศห่วงชาติก็โอเค แต่กูไม่เห็นมึงทำแบบนี้ในรัฐบาลอื่นๆไง เข้าใจนะ ถ้าสมมติว่าทุกรัฐบาลที่กู้เงินและแจกประชาชนแล้วพวกมึงออกมาเย้ยวๆเนี่ยกูจะกราบเลยค่ะกูจะกราบมึงเลย แล้วเพื่อไทยเนี่ยเขาเพิ่งมาเนี่ยนะ1 เดือนกับ3 วัน มึงเป็นหาอะไรกัน มึงวิตกจริตอะไรกันขนาดนั้นมึงสะดุ้งสะเด็นอะไรกันนักหนางงไหม ให้เขาทำงาน คือถ้าเป็นรัฐบาลแล้วกินเงินเดือนอย่างเดียวแล้วเดี๋ยววันอังคารก็ไปประชุมสภา พอนักข่าวมาก็สัมภาษณ์กันไปมึงต้องการรัฐบาลแบบนั้นโดยไม่ได้ดูแลประชาชนแล้วเห็นไหมคะม็อบสมัชชาคนจนม็อบอะไรที่มาอยู่หน้าทำเนียบเนี่ย เจอสมคิดเชื้อคงเข้าไปเจอธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าไปธรรมนัสจะมีเบื้องหลังอะไรเป็นยังไงไม่รู้เอาผลงานตรงนี้ ทุกคนกลับบ้านแล้วเพราะอะไร ก็เพราะว่ารัฐบาลนะคะไปคุยกับเขา นะคะแล้วก็คือพูดง่ายๆว่า ให้ทำให้เขามีความหวังอะไรเงี้ยเขาก็กลับ ข่าวนี่นะคะอันนี้สื่อเนี่ยไม่ลงเลยสักตัวเลยมึงไม่ลงเลยที่เป็นผลงานของรัฐบาลต้องแซ่ซ้องเขาไหมต้องสรรเสริญเขาไหมเขาได้ใจประชาชนขนาดไหนไม่เหมือนอย่างพวกมึงนะคะเขามาชุมนุมที่หน้าทำเนียบเขามาเรียกร้องก็ปล่อยหมามากัดเขา นะคะแล้วไอ้พวกที่มันผ่านๆมาเห็นไหมฮะเอาเจ้าหน้าที่มากีดมากันเขารถส้วมยังไม่ให้เขาเลย รถห้องน้ำก็ไม่มี นะมาสมัยชัชชาติเนี่ยโอ้โหนู่นนิดนี่หน่อยโอ้โหโวยวายกันจะตายต้องเข้าใจนะคะว่าวันนี้ คนที่ขึ้นมาทำงานเนี่ยเขาต้องการกำลังใจไม่ใช่ขึ้นมาถึงมึงก็ด่าด่าเขา จะไป คือฉันบอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่เคยชอบเลยใช่ไหมมันไม่โอเคใช่ไหม ถามหน่อยเหอะแล้วตกลงเนี่ยอยากได้รัฐบาลแบบไหน ต้องการให้รัฐบาลขึ้นมาทำอะไรมึงบอกกูหน่อยสิ แล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลนี้เขาจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะคะก็อยากจะถามเหมือนกันว่าจะขัดขวางทำไม การช่วยเหลือประชาชนในรัฐบาลมันต้องทำอยู่แล้วแต่มันมีวิธีที่จะทำแล้วทำยังไงนะไม่ต้องไปกู้เงินไม่ต้องไปอะไรกันมากมาย ไม่ต้องสร้างภาระหนี้สินให้กับประชาชนมากมายเพราะว่ามันมีเยอะอยู่แล้ว ดิฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าเรายังคงมีความคิดวนเวียนกันอยู่แต่แบบเดิมๆสร้างวัฒกรรมอะไรเนี่ยมันไปกันไม่รอด ถามว่าวันนี้ดิฉันเคยด่าพวกเนี้ยด่าหมดแหละรัฐมนตรีแป้งแป้งแป้งเนี่ยเราก็ด่ามาแล้ว แต่ด่ามาแล้วยังไงคะฝังแค้นเกลียดเขาไปทำไม ถ้าเกิดวันนี้เขามีผลงานก็คือเขาก็รอดตัวไม่ได้ไปยกย่องอะไร แต่ไอ้นุ่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไม่รู้มึงจะเอาหาอะไรโคตรขำ นะสวัสดีทุกๆคนค่ะ นะวันนี้ดิฉันบอกว่าหลายคนพูดคำเดียวกันค่ะว่าเอาเถอะมึงจะจับมือกันอะไรกันยังไงก็ไม่รู้แหละก็ขอให้กูอยู่ดีกินดีแล้วกันกูคือจะจบ ต้องจบค่ะ คือจะเรียกร้องเอาอะไรนะวันนี้ในเมื่อมีรัฐบาลแล้วค่อยเขาทำงาน แล้วดิฉันบอกว่ารัฐบาลไม่ได้เข้ามาถึงเนี่ยก็มานั่งขี้เกียจ นะเช้าชามเย็นชาม วันนี้เขาทำงานกันมีวันหยุดที่ไหน ยังไม่ทันถึงเดือนรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายมาแล้ว2 สาย นะคะ แล้วก็ยังจะมีอีกหลายเรื่องที่เขาจะทำ คือ เวลาประมาณ1 เดือนเนี่ย รัฐบาลเนี่ยนะคะเขาทำนโยบายที่เขาให้เอาไว้เนี่ยจนดิฉันบอกว่าแล้วมันจะเอาอะไรมาทำอีกเนี่ยคือทำแทบจะหมดแล้วมั้งนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนเนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องมีเรื่องขึ้นค่าแรงเขาบอกแล้วว่าค่าแรงเนี่ยนะคะ600 บาท อาจจะไปขึ้นปี 70 แต่ถ้า GDP ของประเทศมันเพิ่ม แล้วก็ประเทศมันมีการพัฒนา นะคะมีเงินมีอะไรขึ้นมามันก็อาจจะขึ้นก่อนถึงปี 70 แต่ปี 70 เนี่ยได้แน่นอน แล้วมีบางคนเนี่ยเข้ามาแซะดิฉันบอกว่าไม่ได้อยากได้ 10,000 บาทเพราะมันได้แค่6 เดือน ได้ครั้งเดียวอยากได้ 3,000 บาท เพราะว่ามันได้ตลอดชีวิตประทานโทษนะคะ 3,000 บาทนะได้เฉพาะคนอายุ60 ปีขึ้นไปมึงอายุ60หรือยัง คือเบี้ยคนชรา มึงอายุ60หรือยัง แล้วบางคนเนี่ยนะฉันบอกว่าถ้าวันนี้เด็กอายุ16เนี่ยกว่าจะได้ 3,000 บาทอะนะมันต้องขยันหายใจไปจนถึงไหนมันถึงจะได้ 3,000 บาทควายจะมาพูดอะไรเสลอ นะฮะ พูดอะไรเสลอขนาดนั้นดิฉันบอกว่า 3,000 บาทเนี่ย มึงต้องอายุ60ขึ้นไปมึงถึงได้แต่ 10,000 บาทเนี่ยอายุ16 ปีขึ้นไปเขาก็ได้แล้ว ดิฉันถึงได้บอกไงครับบอกว่าเพื่อไทยจะเอาอะไรมาสูญพันธุ์ อายุ16 ปีได้ 10,000 บาทเอาแค่ครึ่งหนึ่งที่จะกลับมาเลือกเพื่อไทยกูก็ไม่สูญพันธุ์แล้วจ้า แล้วเด็กอายุ16 ปีมีคนบอกดิฉันบอกว่า เด็กอายุ16 ปีถ้าได้ 10,000 บาทเขาอาจจะไปต่อยอดขายของออนไลน์ตกลงมีรายได้ดีไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ส่งเสียตัวเองเรียนบางคนเนี่ยนะฮะดิฉันบอกเลยนะเด็กสมัยนี้เขาเก่ง เขาส่งเสียตัวเองแล้วมีเงินให้พ่อแม่เขาอีกคุณไปดูได้เลยตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ถ้าเขามีทุนถ้ามีคนหยิบยื่นโอกาสให้เขาเนี่ยเขามีสมองซึ่งบางคนก็บอกว่าแน่ใจได้ยังไงว่า16 ปีจะไปเลือกเพื่อไทยเด็กเขามีสมองใช่ถ้าเด็กมีสมองอะกูแน่ใจ ถ้าเด็กไม่มีสมองอะอันนี้ช่วยไม่ได้ ไม่ว่ากัน นะคะ ต้องการรัฐบาลแบบไหนต้องการจะให้รัฐบาลทำอะไร แล้วนายกปัจจุบันเนี่ยฉันบอกว่าเข้าถึงทุกคน แล้วก็มีท่าทีที่อบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่ smart ฉลาดโดยเฉพาะเวลาที่ไป พบปะกับบุคคลที่อยู่ต่างประเทศหรืออะไรเราก็ไม่ต้องอับอายใครสิ่งเหล่านี้ฉันบอกว่าไม่ได้เห็นมาตั้งกี่ปีแล้ว นะคะคืออีพวกที่มันออกมาคัดค้านหรือพวกที่ออกมาบอกว่านายกโจรโจรพ่อมึงเด็กเขาไปปล้นใครมา ถ้าเขาเป็นโจรจริงมึงเห็นว่าเขาเป็นโจรจริงมึงมีหลักฐานมึงไปแจ้งความค่ะไปฟ้องเราปปช.ก็ได้ควายไม่ต้องมาพูด นะคะ แล้วคอยดูนะคะว่า ใครก็ตามที่สบประมาทพรรคเพื่อไทยไว้นะคะว่า พรรคเพื่อไทยต้องสูญพันธุ์เนี่ย ดิฉันบอกเลยค่ะว่านอกจากไม่สูญพันธุ์แล้ว สมัยหน้าอาจจะได้มาอีกสมัยหนึ่งก็ได้มึงไม่เชื่อมึงก็คอยดู เพราะว่าวันนี้ประชาชนเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการเมืองจะเอาที่จะเลือกที่รักมักที่ชังมึงก็จะไม่ได้หาอะไรเลย แล้วครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าแลนสไลด์เนี่ยนะฮะมาแน่นอนเดิมพันกับดิฉันไหม เดิมพันกับดิฉันไหมฮะ เพราะอะไรเพราะครั้งนี้คนเข้าใจแล้วว่าอ๋อ เพราะเราไม่ แลนสไลด์ไง คำว่าแลนสไลด์ดิฉันไม่จำกัดเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะคะ อาจจะเป็นก้าวไกลก็ได้ที่แลนสไลด์เพราะนี่คือ ตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าถ้าคุณอยากให้การเมืองเนี่ย นะคะมันไปโลด ไปตามที่คุณอยากได้ คุณต้องไม่รักพี่เสียดายน้อง คุณต้องไม่เลือกใบหนึ่งและอีกใบหนึ่งไปให้อีกพรรคหนึ่งคุณต้องการสองใบไม่ว่าจะเป็นพรรคใดพรรคหนึ่งดิฉันไม่กีดกันนะคะก้าวไกลหรืออะไรถ้าคนเลือกคุณได้ขึ้นมาคุณทำค่ะ นะคะคุณจะเป็นพรรคอะไรก็แล้วแต่ถ้าประชาชนเขาเลือกให้คุณมาเสียงส่วนใหญ่ให้คุณเป็นคุณเป็นค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งอีก4 ปีข้างหน้าดิฉันบอกว่าหมาตัวไหนมาบอกหมาตัวไหนพูด ว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์มึงเอาอะไรคิดคะ 10.9 ล้านเสียงเขายังไม่ตายห่าแล้วยังจะได้อีก16 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าอีก4 ปีข้างหน้าที่เขาจะมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เขาจะไม่คิดจะเลือกเพื่อไทยบ้างเหรอเขาจะปันใจไปให้มึงหมดเลยเหรอ ข่าวที่มีอยู่ในทุกวันนี้ฉันบอกว่าเด็กมันรู้ดีกว่าพวกเราอีกหลายคนเนี่ยมันเข้าไปในแพลตฟอร์มต่างๆแล้วเอาข่าวมาเล่าเรายังเพิ่งรู้อ๋อมันอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ4 ปีข้างหน้า คำว่าแลนสไลด์ดิฉันเชื่อว่าเกิดขึ้นแน่ค่ะเพราะนี่คือโมเดลการเลือกตั้งเมื่อเดือน พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย14นะถ้าจำไม่ผิด14 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย คนมันเริ่มรู้แล้วไงว่าถ้าเลือกตั้งแบบนี้เป็นเบี้ยหัวแตกแบบนี้สุดท้ายก็จะยุ่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ยุ่ง เพื่อไทยนะคะก็กา2 ใบก้าวไกลก็2 ใบหรือจะพลังประชารัฐหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้ดิฉันบอกว่าพรรคการเมืองทุกพรรค ถือว่าเป็นพรรคที่ประชาชนเลือกเข้ามาค่ะไม่มีใครจับฉลากเข้ามาเพราะฉะนั้นไอ้ปากหมาที่มาบอกว่าพวกเผด็จการพวกนั้นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเนี่ยนะคะหุบปากมึงไปเลยค่ะ นะคะเก็บปากเอาไว้ไปเห่าเวลาใครเดินผ่านเงาเดินผ่านมึงเห่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้องอุไร นะคะ คือดิฉันพูดเลยนะคะว่าแม้กระทั่งตอนนี้ หลายๆคนที่บอกว่าเพื่อไทยเป็นนั่งร้านให้เขานู่นนี่นั่น แต่เพื่อไทยเข้ามาเพื่อไทยยกเลิกคำสั่งคสช.นะคะ กฎหมายหลายๆอย่างที่มันยังมีอยู่เขายกเลิกนะคะ และถามว่าถ้าบิ๊กตู่บิ๊กป้อม นะคะโอเคตอนที่เขาบริหารอยู่ดิฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าไอ้ที่พูดกันเนี่ยจริงเท็จเป็นยังไงหรือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราก็ด่าเขาไปเสร็จแล้วจะตามด่าเขาไปถึงไหนและณวันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ถือว่าสองคนนั้นนะคะเขาวางมือแล้วจริงๆแล้วคุณจะเอาอะไรอีก เพื่อไทยทำได้ขนาดนี้นี่ปิดสวิตช์3 ป.จริงๆนะคะปิดโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อปิดโดยที่ไม่ต้องมานั่งนะคะคุกคามข่มขู่อะไรกัน ปิดโดยเอาเสียงประชาชนเนี่ยปิด คุณจะไปหาได้ที่ไหนคะกับการเมืองที่ในที่สุดเนี่ย นะพรรคการเมืองพรรคหนึ่งยอมที่จะถูกด่า เพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วสะสางอะไรต่ออะไรที่มันอีรุงตุงนางกันอยู่ทุกวันเนี้ย ส่วนคนที่บอกว่าเพื่อไทยอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นสิทธิของคุณค่ะ ซึ่งดิฉันไม่ได้บอกว่าอุ้ยเชื่อเธอไปกราบไปการบอกว่ามารักเพื่อไทยแต่ไม่ต้อง ชอบใครชอบมันเชียร์ใครเชียร์มันค่ะ เหมือนคุณดูกีฬานั่นแหละ นะถ้าคนแพ้ คือถ้าทีมแพ้คนไม่แพ้ก็ตีกันค่ะก็จบค่ะใครผิดนะคะตำรวจก็ลากตัวไปก็แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องมาอะไรมากอย่ามาโลกสวย นะคะ ดูผลงานของรัฐบาล ดิฉันพูดเลยค่ะว่าถ้าสมมุตินะคะว่าไอ้พวกที่มันออกมาด่าทุกวันเนี้ย มันด่าเพราะอะไร มันไม่ได้ด่าเพราะว่าเพื่อไทยทำดีหรือไม่ดีนะคะ มันด่าเพราะว่า เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล แล้วคนที่มันรักเนี่ยไม่ได้เป็นแค่นี้เองค่ะจบข่าวไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ นะคะไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ทีนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยมองว่าอย่างนี้ค่ะ บอกว่าเอ๊ะแล้วที่เพื่อไทยเนี่ยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมา นู่นนี่นั่น รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะเขามีกฎหมายที่เขาเรียกว่าคอยอยู่คุณไม่ต้องไปห่วงละ และพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นพรรคใหม่ นะคะเป็นพรรคที่แตกมาจาก พลังประชาชนหลังจากที่ไทยรักไทยถูกยุบ เสร็จแล้วก็มาเป็นพลังประชาชนก็ถูกยุบอีก มาถึงเพื่อไทยก็ถูกรัฐประหาร เรียนถามว่าไอ้พวกที่บอกว่าสู้มากกว่าสู้กว่าสู้นู่นสู้นี่สู้นั่นฉันถามว่ามึงจะมาสู้มากกว่าพรรคเพื่อไทยเขาได้ยังไง เขาสู้จนถูกยุบพรรค2 ครั้งรัฐประหาร2 ครั้ง เขาสู้จนกระทั่งหัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะถูกยึดทรัพย์ตัวยิ่งลักษณ์เองก็ถูกยึดทรัพย์เหมือนกัน